ครับ ต่อไปจะพูดถึงการนำเสนอโครงการของ โรงเรียนในพื้นที่ลักษณะพิเศษนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส อาร์ เอ ดอท อินโฟ นะครับ แล้วก็เลือกเมนูโรงเรียนเสนอโครงการครับ ก็ สมมตินะครับผมจะ เข้าไปบันทึกข้อมูล โรงเรียนพญาไพไตรมิตรนะครับ เราจะใช้ user เป็นเลขสมิธแปดหลักนะครับ นะครับ เข้าไป ส่วนรหัสผ่านนะครับก็จะเป็นเลขหกหลักตรงนี้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บท่านก็บันทึกระบบไว้นะครับ ก็คลิกที่เมนูเสนอโครงการนะครับ ง่ายๆครับก็เพิ่มโครงการใหม่เข้าไปนะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับท่านก็เลือกสำนักงานเขต ที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ สมมติ ท่านเลือก พิมพ์ชื่อโครงการนะครับเพื่อแก้ปัญหา ข้อใดบ้างนะครับตามนโยบายนะครับซึ่งเรามีไว้สี่ข้อนะครับ แล้วก็ประเภทโรงเรียนนะครับ แล้วก็เลือกภาพหน้าปกของโรงเรียนนะครับว่า โรงเรียนของท่าน มีรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ไปกรอกบันทึกข้อมูลนะครับเป็นโครงการลักษณะไหนนะครับ ถ้าเป็นโครงการตั้งแต่หนึ่งถึงสามก็คือพัฒนาวิชาการวิชาชีพอาชีพเนี่ยนะครับ ทักษะชีวิตทักษะอาชีพเนี่ยสามอันนี้จะใช้แบบบันทึกหนึ่งจุด ก็คือ เป็นแบบฟอร์ม หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็คือแบบฟอร์ม ประมาณนี้นะครับ นะครับ จะเป็นแบบฟอร์มนี้นะครับ ในการบันทึกข้อมูล ถ้า โรงเรียนเลือกแบบที่ เป็นโครงการพัฒนาคุณภาพนักเรียนพักนอนนะครับก็จะเลือกเป็นแบบฟอร์ม หนึ่งจุดสอง ก็คือแบบฟอร์มนี้นะครับ แบบฟอร์ม ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องมี ปรสี่แล้วก็ปรหกด้วยปรสี่ ห้า หกด้วยนะครับ โอเคสมมติผมเลือกมันเป็นทักษะวิชาการเนาะก็เลือกแบบหนึ่งก็ ไปนำข้อมูลตัวนี้นะครับนำแบบฟอร์มนี้ไปกรอกข้อมูล ตามโครงการที่เราจะได้รับผิดชอบแล้วก็ ปริ้นออกมานะครับให้ผู้อำนวยการเซ็นชื่อนะครับ แล้วก็ส่งไปยังสำนักงานเขต นะครับผ่านระบบหนึ่งฉบับ ก็คือผ่านระบบนี้นะครับแล้วก็ส่งตัวจริงไปยังสำนักงานเขตอีกหนึ่งฉบับนะครับ อ่าก็สมมติเป็นโครงการใหม่นะครับ ผมขออนุญาต เอาข้อมูล แบบ ให้รวดเร็วนะครับมั่วๆไปก่อนนะครับสมมติขอโครงการนี้ไปอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทสมมตินะครับ แล้วก็จะต้องบอกด้วยว่าประเภทเงินเนี่ยเป็นเงินส่วนไหนบ้าง ถ้าคิดว่าจะเป็นของสำนักงานเขตสัก สองหมื่น ของสพทสัก สองหมื่นสามพัน แล้วเรา โรงเรียนใช้เงินอุดหนุนเพิ่มไปอีกสัก สองพัน นะครับนี่ก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ หรือถ้ามีสำนักงานเขตเข้าให้ให้เพิ่มก็เพิ่มเข้าไปหรือเอามาจากองค์กรอื่นเพิ่มเข้าไปในโครงการนี้ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะมี มาจากประมาณนี้นะครับมีของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่ หรือจากแหล่งงบประมาณอื่นนะครับหรือจากงบประมาณโรงเรียนนะครับอันนี้ก็ไม่บังคับนะครับแต่ว่า ก็เป็นช่องทางที่ โรงเรียนนะครับจะต้อง บันทึกเข้าไปนะครับ จะได้เห็นถึง คุณภาพการบริหารจัดการโครงการนะครับเสร็จแล้วท่านก็นำไฟล์เนี่ยนะครับไฟล์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไปเซ็นมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำเป็น พี ดี เอฟ นะครับนำส่ง สมมุติผมทำเสร็จเรียบร้อยละนะครับ แล้วก็ ส่งสมมุตินะครับสมมุติ ก็ทำส่งขึ้นไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับขั้นตอนการส่งโครงการก็ ท่านก็บันทึกนะครับ อ๋อ ก็บันทึกไปนะครับ โอเคครับก็จะ หากจะแก้ไขก็คลิกที่ดินสอตรงนี้นะครับก็จะมีข้อมูล เดิมที่ท่านได้บันทึกไว้นะครับว่า รายละเอียดเป็นอะไรยังไงบ้าง ซึ่งรายละเอียดจริงๆก็จะอยู่ในเอกสารที่เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่งของการนำเสนอโครงการ ทีนี้เมื่อท่านได้รับงบประมาณไปนะครับก็จะนำไปดำเนินการตามโครงการดำเนินการเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็นำมารายงานโครงการใน username password เดิมนะครับเข้ามาก็คลิกที่รายงานโครงการนะครับ ก็จะคลิกที่ ดินสอตัวนี้สังเกตดูนะครับ มันจะคนละหน้ากันนะครับหน้านี้เป็นหน้าเสนอโครงการหน้านี้เป็นหน้า รายงานโครงการนะครับก็คลิกที่ ดินสอนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีแท็บเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บก็คือแท็บของรายงานผลนะครับ แท็บของรายงานผล ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็จะมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้หลังจากที่เราเราได้ไปแล้วเนี่ยสำนักงานเขตจะไป ไปบันทึกข้อมูลการอนุมัติมาให้นะครับ อันนี้ขั้นตอนเป็นของสำนักงานเขตนะครับ ของเราก็จะ หน้านี้ก็จะไม่มีไม่ไม่ต้องทำนะครับ ก็มารายงานผลนะครับ เป้าหมายของท่านทำอะไรไปนะครับท่านตั้งเป้าหมายว่าจะ จัดทำสื่อ แล้วก็ปรับปรุงการพัฒนาการเรียนการสอนทำอะไรบ้างนะครับ การจัดเรียนการสอนภาษาไทยในโครงการที่ท่านว่านะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยท่านทำอะไรบ้าง อบรมครูทำสื่อ นะครับ ไปจนถึงพัฒนาห้องเรียนอะไรนะครับ ก็ดำเนินการไปนะครับ แล้วก็ผลการดำเนินงานเป็นไปตามที่ตั้งไว้ไหมนะครับ ก็บันทึกลงไปนะครับ ผลการดำเนินงานเป็นยังไง นวัตกรรมที่เกิดจากโครงการเป็นยังไง สื่อที่ทำเป็นยังไง มีนวัตกรรมเกิดขึ้นไหม การเรียนรู้ พี แอล ซี ได้พัฒนากระบวนการ จากเรียนรู้แล้วสื่อเกิดอะไรขึ้นไหม ผลสำเร็จที่ได้เป็นยังไง เด็กอ่านดีขึ้นไหม เขียนได้คล่องขึ้นไหม learning loss เป็นยังไง คุณภาพนักเรียน กระเตื้องขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ในขณะที่ทำท่านพบ ปัญหาอุปสรรคใดบ้างก็บันทึกลงไปนะครับ แนวทางในการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม หลังจากที่เราได้ตรงนี้มาแล้วเนี่ย นวัตกรรมที่เราได้มาแล้วเนี่ยเรายังเห็นช่องทางที่จะต่อยอดอีกไหมในโครงการก็เขียนเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็อัปโหลดนะครับรูปภาพที่ท่านได้ดำเนินการสัก ไม่เกินสิบรูปครับก็อัพขึ้นไปนะครับ อัพขึ้นไป ครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลอ้างอิงว่าท่านได้ดำเนินการอะไรยังไงบ้างนะครับ เพียงเท่านี้ก็ น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ ก็บันทึก ข้อมูล อันนี้คือส่วนของโรงเรียนนะครับของโรงเรียน ก็ประมาณนี้นะครับ